กระจกกันเลนส์กล้องสำหรับ iPhone 13 ยังจำเป็นไหมใช้แบบไหนดี สี่สองห้า มีคำตอบครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผม วี สี่สองห้า Degree ครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่กับกระจกกันเลนส์กล้องของตัว iPhone 13 ที่หลายคนน่าจะมีคำถามว่า เฮ้ย มันจะใช้แบบไหนกันดีถูกไหมฮะ จริงๆอ่ะคลิปนี้มันมาช้าหน่อยเพราะว่าเรารอแบบให้ครบอยู่นะครับ ก็ในวันนี้เราจะมีทั้งหมด สาม แบรนด์ หก รุ่นด้วยกันนะครับผม ซึ่งในการรีวิววันนี้นะครับเราจะมีคุยตั้งแต่เรื่องของแบบหน้าตาสีดีไซน์นะครับ การกันรอยนะครับ การกันกระแทกนะครับ รวมไปถึงว่าการถ่ายภาพด้วยเลนส์ตัวนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง จะได้เปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆ รวมไปถึงจะมีการแนะนำด้วยว่าคุณควรจะใช้กระจกกันเลนส์กล้องแบบไหนครับผม ยังไงไปดูกันฮะ และถ้าใครนะครับยังไม่ได้กด Subscribe ให้ สี่สองห้า Degree ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงเราจะคอยรีวิวเคส Accessory หูฟัง Gadget นะครับ มาให้ดูทุกสัปดาห์เลยครับผม คำถามที่หลายคนแบบสงสัยที่สุดเกี่ยวกับกระจกกันเลนส์กล้องว่าจริงๆต้องใส่ไหมอ๋ออันนี้หลายคนจะมีคำถามตัวนี้ คือเราจะบอกก่อนว่าถ้าเกิดเราซื้อตัว iPhone มาใหม่นะ เราแนะนำเลยคือก็หนึ่งก็คือหาเคสกันกระแทก เพราะหลายคนก็จะทำตกหล่นเลยพวกเนี้ยตกจากโต๊ะตกจากเอว ทะเลาะกับแฟน แฟนปามือถืออะไรเงี้ย เคสกันกระแทกดีๆ ก็จะช่วย save ลดโอกาสการแตกของเครื่องได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจริงๆควรจะดูในเรื่องของตัวกระจกกันหน้าจอนะครับ พวกฟิล์มกันกระแทกทั้งหลายทั้งแหล่ เพราะตกเนี่ยเคสมันป้องกันรอบๆใช่ปะแต่ว่าด้านหน้าก็ต้องมีพวกแบบกระจกกันกระแทกมาเสริมนะครับ ทีเนี้ยมีเคสมีกระจกละ มันจะเหลือตรงเลนส์กล้อง ซึ่งจริงๆสำหรับซีรีส์ iPhone 13 จะสังเกตอย่างหนึ่งนะว่าพื้นที่กล้องอ่ะมันเยอะมาก เดี๋ยวนี้กล้องมันมีสามอันแล้วกล้องมันใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ อันนั้นพื้นที่มันจะเยอะ ต่อให้เราใส่ตัวเคสกันกระแทกไปอ่ะ มันจะมีพื้นที่ว่างๆตรงเนี้ยที่ไปกระแทกแล้วแบบตัวเลนส์จะรับตรงๆได้ ทีเนี้ยใครที่เป็นสาวก Apple อ่ะจะรู้ว่าแบบไอ้ตัวกระจกเลนส์ของ Apple อ่ะแข็งแรงมากนะครับ ความแข็งแรงความทนทานถือว่าดีมาก ซึ่งในบรรดาพวกกระจกกันเลนส์กล้องอ่ะที่สามารถหาซื้อได้ จริงๆแล้วอ่ะความแข็งแรงมันสู้ของตัว Apple ไม่ได้นะ ของ Apple มันจะแข็งแรงกว่าอ่ะอะไรอย่างนี้หลายคนคงสงสัยว่าแล้วอย่างนี้จะซื้อไปติดทำไม ตามความเห็นของผมนะ ก็ยังควรซื้อไปติด เพราะว่าต่อให้ตัวกระจกที่เรามาติดอ่ะมันแข็งแรงน้อยกว่าใช่ไหมฮะ แต่ว่าถ้าเกิดเราตกและกระแทกเข้าไปตรงเนี้ยไอ้กระจกพวกเนี้ยมันจะแตกออก พอมันแตกออกอย่างเงี้ยแรงกระแทกมันไปไม่ถึงตัวเลนส์กล้องจริงๆ ซึ่งเลนส์กล้องแข็งแรงกว่าจริง แต่พอมันรับแรงกระแทกน้อยกว่า ก็ช่วยลดโอกาสที่มันจะเสียหายได้มากกว่าถูกไหมฮะ และจากที่เราเคย drop test อะแม้ของ Apple จะแข็งแรงขนาดไหนอะเราก็เคยทำตัวกระจกเลนส์กล้องของตัว iPhone แตกได้จริงๆเหมือนกัน อืมอันนั้นเราแนะนำว่า ตัวกระจกกันเลนส์กล้องก็ถือเป็นหนึ่งใน accessory สำคัญที่คนอยากจะ save iPhone ให้ปลอดภัยควรมีนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูรีวิว drop test ที่เราเคยทำไปพวกเนี่ยเราก็จะมีการใส่กระจกกันเลนส์กล้อง save ไว้ด้วย เวลาที่จะทดสอบ test การกระแทก ซึ่งความเห็นของเราว่าก็ช่วยลดโอกาสที่เครื่องจะพังได้ดีเลยครับผม เรามาดูเรื่องแรกกันดีกว่าครับในเรื่องของดีไซน์และความสวยงามครับผม ก็คือกระจกกันเลนส์กล้องเนี่ยจริงๆจะมีอยู่ สอง ประเภทด้วยกันคือเป็นแบบเต็มนะครับกับเป็นแบบแยกชิ้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูที่ตัวแบบเต็มกันก่อนนะครับพอมันเป็นแบบเต็มอ่ะมันจะเป็นกระจกหนึ่งชิ้น มาคลุมรอบๆพื้นที่ตัวกระจกเลยแบบนี้นะครับทั้งสามเลนส์แล้วก็บริเวณรอบๆด้วยนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามีของแบรนด์ Hi-Shield นะครับที่จะมี สอง แบบด้วยกันคือตัวที่เป็นแบบใสนะครับกับตัว Black Mirror ที่เป็นแบบสีดำนะครับเดี๋ยวไปดูกันฮะโดยทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับสเปคจะเหมือนกันเลยครับผมวัสดุจะเป็น Temper Glass ในส่วนของขนาดก็เท่ากันทั้ง สอง รุ่น ต่างกันเรื่องสีเท่านั้นครับคือถ้าใครใช้เครื่องสีอ่อนนะครับแนะนำให้ดูเป็นตัวใสไปเลยครับส่วนใครใช้เครื่องสีเข้มๆอย่างแกรไฟต์นะครับตัว Black Mirror ก็จะเป็นตัวที่เหมาะกว่าครับคือสำหรับตัวกระจกกันเลนส์แบบเต็มนะครับมันจะได้ลุคที่มันดูเรียบๆไม่โดดเด่นกลืนไปกับตัวเครื่องเลยครับซึ่งข้อดีสำหรับแบบเต็มนะครับคือพื้นที่ในการป้องกันจะมีมากกว่าแบบแยกชิ้นเพราะไม่ได้ครอบที่เลนส์อย่างเดียวแต่ว่าปิดพื้นที่รอบกล้องทั้งหมดเวลาตกหล่นก็สบายใจได้ว่าพื้นที่นี้มีกระจกป้องกันทั้งหมดในบริเวณรอบกล้องครับและถ้าใครนะครับอยากได้กระจกกันเลนส์ที่มันดูเรียบๆกลืนไปกับเครื่องนะครับแนะนำเป็นแบบตัวเต็มนะครับของ Hi-Shield สองรุ่นนี้ได้เลยครับต่อมาเรามาดูแบบแยกชิ้นกันบ้างครับผมวันนี้เราจะมีของแบรนด์ iMOS Hi-Shield แล้วก็ Zealot นะครับผมกระจกแบบแยกชิ้นอ่ะมันก็จะสวมตามเลนส์ไปแบบนี้แยกเป็นสามชิ้นแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งจริงๆอ่ะพอดีไซน์เป็นแบบเนี้ยมันก็จะให้ความสวยงามในแบบที่แตกต่างหลายคนจะชอบแบบนี้ที่ความสวยของมันรวมไปถึงว่ามันจะมีความโดดเด่นสวยงามขึ้นมาเพิ่มอีกทีหนึ่งและในกลุ่มนี้นะครับวัสดุเขาจะมีสองประเภทด้วยกันนะครับมันจะมีแบบที่เป็น Temper Glass นะครับซึ่งอันนี้ก็จะมีของแบรนด์ Hi-Shield กับ Zealot และอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นกระจกแบบ Sapphire นะครับที่จะให้ความแข็งแรงดีกว่าก็จะมีของตัว iMOS แล้วก็ Hi-Shield ครับผมในส่วนของการออกแบบเนี่ยเรื่องขนาดความหนาทุกตัวทำออกมาใกล้เคียงกันมากๆเลยครับแต่จะมีของตัว iMOS ที่จะดีไซน์ส่วนขอบให้บางกว่าแบรนด์อื่นๆครับพอใส่กับเครื่องแล้วก็จะรู้สึกว่าบางเนียนไปกับเครื่องมากกว่ารุ่นอื่นครับอันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนชอบอีกทีด้วยครับแต่ในเรื่องพื้นที่การป้องกันสำหรับการแยกชิ้นก็จะป้องกันได้เฉพาะตัวเลนส์เท่านั้นครับพื้นที่โดยรอบจะไม่มีอะไรมาป้องกันครับแต่สำหรับแบรนด์ iMOS นะครับเขาจะมีแถมแผ่นตัวนี้มาให้นะครับเป็นแผ่นฟิล์มนะครับให้เราติดบริเวณรอบๆเลนส์กล้องที่แบบตัวกระจกไม่ได้มาแปะอีกทีหนึ่งครับช่วยกันรอยได้ครับจะมีข้อสังเกตนิดนึงนะครับสำหรับตัวแบบแยกชิ้นนะครับคือขอบของตัวกระจกเนี่ยเฉดสีจะไม่เหมือนกันอย่างตัวสี Sierra Blue ทุกตัวเขาก็ทำสีฟ้าถูกไหมครับแต่เฉดสีมันจะแตกต่างกันซึ่งแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเรารีวิวให้ดูครับมาดูเครื่อง Sierra Blue กันก่อนนะครับกระจกกันเลนส์มีทั้งหมดสี่รุ่นเราเลยเอามาติดในเครื่องเดียวกันไม่ได้นะครับเลยแบ่งเป็นสองช่องแบบนี้ครับผมรุ่นที่ติดและสีตรงที่สุดนะครับจะเป็น iMOS ครับทั้งเรื่องสีและความบางของขอบเนี่ยบอกเลยว่าใส่กับเครื่องจริงสวยมากครับถัดมาอีกสามรุ่นทำสีออกมาได้ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากครับแต่ทางทีมงานลงความเห็นกันว่าสีที่ตรงรองจาก iMOS จะเป็น Hi-Shield อลูมิเนียมครับโทนสีจะไปกับเครื่องได้ดีเลยครับ ส่วนอีก สอง รุ่นนะครับ ทั้ง Hi-Shield Sapphire และ Zealot จะมีสีที่โดดออกมาจากสีเครื่องจริงเล็กน้อยครับ ถัดมาดูสีโกกันต่อนะครับ จะเห็นได้เลยว่าสีจะแตกต่างกันชัดเจนมากครับ รุ่นที่สีตรงที่สุดเนี่ยจะมี สอง แบรนด์ครับ ก็คือ iMOS กับ Hi-Shield Aluminum ครับ โทนสีจะใกล้เคียงกับเครื่องจริงมากที่สุดทั้ง สอง รุ่นเลย ต่างกันแค่ดีไซน์ของวงครับที่ iMOS จะบางกว่าครับ ถัดมาจะเป็น Hi-Shield Sapphire ที่โทนจะออกไปทางเข้มๆครับ ดูแล้วออกไปทางสี Rose Gold ครับ และสุดท้าย Zealot นะครับ สีสันจะโดดเด่นออกมาเลยครับ เป็นสีเหลืองทอง ใครที่อยากติดแล้วให้ iPhone เด่นออกมา บอกเลยว่าสีนี้สวยสะดุดตามากครับ ต่อมาที่สีแกรไฟต์กันนะครับ โดยรุ่นที่สีตรงที่สุดเนี่ยจะเป็น Hi-Shield Aluminum ครับ สีใกล้เคียงกับเครื่องจริงมาก ถัดมาจะเป็น iMOS และ Zealot ครับ ที่โทนสีจะคล้ายกับตัวเครื่อง แต่จะมีสีอมฟ้าเล็กน้อยสำหรับ iMOS และอมม่วงขึ้นมาเล็กน้อยสำหรับ Zealot ครับ และสุดท้าย Hi-Shield Sapphire ที่ยังเป็นสีโทนดำอยู่ แต่จะมีสีเหลือบๆสีเงินขึ้นมาหน่อยครับ จะสว่างกว่า สาม รุ่นแรกเล็กน้อยครับ และสำหรับสีสุดท้ายนะครับ Silver สีนี้บอกเลยว่าพิเศษมากเพราะเหมือนกันมากๆครับ ทุกแบรนด์ทุกรุ่นทำออกมาได้ใกล้เคียงกันมากเลยสำหรับสี Silver จะมี iMOS ที่ทำสีออกมาสว่างกว่าเพื่อนหน่อยครับ ดังนั้นสำหรับเรื่องสีนะครับ อันนี้ก็คือเลือกตามความชอบได้เลยครับ จะชอบให้มันเหมือนกับสี iPhone หรืออยากจะให้มันโดดเด่นออกมานะครับ อันนี้แล้วแต่เลยครับผม และจริงๆเนี่ยเขายังมีสีอื่นๆอีกด้วยนะครับที่จะทำให้ดูแบบแตกต่างออกไปเลย ก็สามารถไปเลือกกันได้ครับ เรื่องถัดมานะครับ มาดูในเรื่องของการกันรอยกันบ้างครับผม ซึ่งจริงๆอ่ะกระจกที่เราเอามาวันนี้มันมี Temper Glass กับ Sapphire นะครับ ซึ่งปกติก็เกิดรอยได้ยากอยู่แล้วนะครับ จะเอากุญแจหรือว่าเอาคัตเตอร์มากรีดเนี่ยรอยมันจะขึ้นยากมากครับ เพราะฉะนั้นในการทดสอบของวันนี้เราจะใช้นี่แหละครับ กระดาษทรายครับผมก็จะมีแบบละเอียดกลางหยาบมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะครับ โดยวิธีการทดสอบนะครับ เราจะเอาตัวเลนส์เนี่ยติดไปที่เครื่องจริงนะครับ แล้วก็จะเอาตัวกระดาษทรายเนี่ยเข้าไปขูดนะครับ ก็จะเป็นแบบ หนึ่ง เบอร์ต่อ หนึ่ง เลนส์นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอเจอขูดแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ ซึ่งสำหรับกระจกกันเลนส์แบบเต็มนะครับ ผมทดสอบแค่รุ่นเดียวนะครับ เพราะทั้งสองตัววัสดุเดียวกันครับ ขูดกระดาษทรายไปเน้นๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งหลังจากทดสอบจะสังเกตได้ว่ารอยขึ้นชัดตั้งแต่กระดาษทรายเบอร์แรกเลยครับผม รอยขึ้นชัดเจนมากๆทั้งสามเลนส์เลยครับ ถัดมานะครับเป็นรอบของกระจกแบบแยกชิ้นกันบ้างครับ โดยหลังจากทดสอบแล้วด้วยกระดาษทรายทั้งสามเบอร์นะครับ จะมี สอง รุ่นที่ป้องกันรอยได้ดีที่สุดนะครับ คือ iMOS และ Hi-Shield Sapphire ครับ โดยทั้งสองรุ่นเนี่ยกระดาษทรายทั้งสามเบอร์ทำรอยได้น้อยมากๆครับ ยิ่งโดยเฉพาะ iMOS เนี่ยถือว่ารอยขึ้นน้อยมากๆครับ ส่วน Hi-Shield Aluminum และ Zealot ทั้งสองตัวเนี่ยกระดาษทรายเบอร์แรกจะมีรอยขึ้นมาแต่ไม่ชัดมากครับ รอยจะชัดขึ้นตอนลงกระดาษทรายเบอร์กลางและเบอร์หยาบสุดครับ ดังนั้นในเรื่องของการกันรอยเนี่ยต้องยกให้กับตัววัสดุที่เป็น sapphire เลยครับผม เพราะว่าจริงๆแม้จะใช้กระดาษทรายเบอร์หยาบที่สุดเนี่ยรอยมันก็ยังขึ้นน้อยมากๆนะครับ ก็จะดีทั้งในส่วนของตัว iMOS แล้วก็ของ Hi-Shield เลยครับผม ส่วนตัวกระจกนะครับที่วัสดุเป็น Temper Glass เนี่ยก็จะกันรอยได้น้อยกว่าที่เป็นวัสดุ sapphire ครับผม เดี๋ยวไปดูตารางกันได้เลยฮะ หัวข้อต่อมานะครับมาดูในเรื่องของความแข็งแรงของเนื้อกระจกกันบ้างนะครับตัวนี้เราก็จะทดสอบแบบเดิมนะครับก็จะเอาเครื่องเจาะนะครับค่อยๆหมุนเพิ่มน้ำหนักเข้าไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งกระจกแตกนะครับแล้วเราจะวัดค่าว่ามันรับน้ำหนักได้มากเท่าไหร่นะครับการทดสอบเราจะทำสามครั้งนะครับแล้วจะมาหาค่าเฉลี่ยกันว่ากระจกตัวไหนรับน้ำหนักได้มากกว่าตัวอื่นครับเดี๋ยวไปดูกันฮะโดยหลังจากทำการทดสอบไปทั้งสามรอบแล้วนะครับผลสรุปตัวที่โดดเด่นออกมาเลยจะเป็นกระจกกันเลนของ iMOS ครับผมที่มีค่าเฉลี่ยออกมาที่ สี่สิบสามจุดสามสาม กิโลกรัมครับโดยครั้งแรกเนี่ยแตกที่ สามสิบ กิโลกรัมและสองครั้งหลังเจาะไม่แตกเลยครับถัดมานะครับตัวที่แข็งแรงรองลงมาจะเป็นรุ่นของ Hi-Shield Sapphire ครับผมที่รับแรงกดได้ถึง ยี่สิบสามจุดหกสาม กิโลกรัมครับส่วน Hi-Shield แบบเต็ม Hi-Shield อลูมิเนียม Celox จะรับแรงกดได้พอๆกันครับที่ หกจุดห้าหก สี่จุดแปดหนึ่ง สามจุดสี่ห้า ตามลำดับครับดังนั้นในเรื่องของความแข็งแรงของเนื้อกระจกนะครับตัวนี้เรายกให้กับตัว iMOS กับตัว Hi-Shield Sapphire นะครับเพราะว่าตัววัสดุที่เป็น Sapphire ในเรื่องความแข็งแรงก็จะเหนือกว่าตัวอื่นๆครับ สำหรับหัวข้อถัดมานะครับจะเป็นการถ่ายภาพครับผมหลายคนคงจะกังวลนะครับว่าเฮ้ยเราไปติดกระจกกันเลนส์กล้องเนี่ยภาพถ่ายมันจะ drop คุณภาพมันจะตกหรือเปล่านะครับดังนั้นในรีวิวเนี่ยเราจะทดสอบกันให้ดูครบเลยนะครับตั้งแต่ระยะปกตินะครับระยะ tele ultra wide macro นะครับแล้วก็แบบเปิดแฟลชด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมซึ่งในการทดสอบกับแฟลชอะเราขอทำเฉพาะตัวที่เป็นแบบเต็มนะครับเพราะตัวเนี่ยมันจะมีการเว้นช่องแบบขึ้นมา cover ในส่วนของตัวที่เป็นแบบแฟลชนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบแยกชิ้นอ่ะมันไม่มีอะไรมาบังในส่วนของแฟลชอยู่แล้วก็ไม่น่ากังวลนะครับก็เนี่ยสบายใจได้เริ่มกันที่แบบเต็มกันก่อนนะครับ Hi-Shield Black Mirror และ Camera One Piece นะครับทั้งคู่จะสเปคเดียวกันดังนั้นผลทดสอบใช้แบบเดียวกันได้เลยนะครับทางฝั่งซ้ายเป็นภาพจาก iPhone สิบสาม Pro Max ที่ไม่ติดกระจกกันเลนส์มาเทียบกันที่ระยะปกติกันก่อนเลยนะครับบอกเลยว่ารายละเอียดต่างๆทั้งแสงทั้งคุณภาพเทียบเท่ากันเลยครับต่อมา Ultra Wide นะครับก็เหมือนกันทุกอย่างครับรายละเอียดของขอบภาพก็ไม่ลดทอนลงเลยครับดูได้จากมุมภาพครับสำหรับโหมด Portrait นะครับก็ไม่แตกต่างกันครับความคมชัดและสีของภาพเทียบเท่ากันเลยครับและสำหรับ macro นะครับก็สามารถถ่ายได้ตามปกติครับเลนส์ tele คูณสามนะครับก็ไม่มีอะไรแตกต่างครับสวยงามเหมือนไม่ได้ใส่ครับและสุดท้ายนะครับที่การใช้แฟลชครับตรงนี้จะเริ่มมีข้อแตกต่างแล้วครับสำหรับภาพนี้เราใช้กล้องระยะปกติคูณหนึ่งนะครับและเปิดแฟลชภาพก็เหมือนกันนะครับยังไม่มีข้อแตกต่างแต่เมื่อเราใช้เลนส์ ultra wide และเปิดแฟลชเนี่ยให้สังเกตที่ฝั่งขวาของทั้งสองภาพนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าที่ใส่ตัวเลนส์นะครับจะมีวงสีดำฟุ้งๆซึ่งจากภาพทางซ้ายเนี่ยจะไม่มีครับดังนั้นสำหรับตัวเลนส์แบบเต็มนะครับของ Hi-Shield ทั้งตัว Black Mirror แล้วก็ Camera One Piece นะครับก็สามารถใช้งานได้ไม่มีปัญหาในโหมดปกติเกือบทุกโหมดเลยเหมือนกับไม่ใส่เลนส์เลยครับผม จะมีแค่โหมดเดียวนะครับที่จะมีปัญหาก็คือตัว Ultra Wide ที่เป็นแฟลชนะครับซึ่งมันจะเกิดขอบดำขึ้นมานะครับผมถ้าเกิดจริงๆอ่ะปกติไม่ค่อยได้ใช้ระยะนี้อยู่แล้วพอใช้งานจริงก็แทบไม่มีอะไรแตกต่างครับยังไงเดี๋ยวไปดูแบบแยกชิ้นกันต่อได้ฮะคราวนี้มาดูแบบแยกชิ้นกันบ้างครับมาเริ่มที่เลนส์ปกติกันก่อนเลยนะครับเริ่มที่ตัว iMOS ไม่มีความแตกต่างเลยครับต่อมาเป็น Hi-Shield Sapphire ก็ไม่มีความแตกต่างเช่นกันครับ Hi-Shield Aluminum และ Zealot ทั้งสองก็ออกมาเหมือนภาพที่ไม่ได้ติดกระจกเลยครับถัดมาเป็นเลนส์ Ultra Wide กันบ้างนะครับผมจะไล่ให้ดูทุกรุ่นเลยนะครับบอกได้เลยว่าคุณภาพไม่มีลดทอนลงเลยครับขอบและมุมทำได้ดีเหมือนกันหมดครับต่อมาเป็นเลนส์ tele คูณสามนะครับคุณภาพโดยรวมและสีสันเหมือนภาพจากกล้องที่ไม่ติดกระจกทั้งสี่รุ่นเลยครับส่วน Portrait นะครับทั้งสี่รุ่นไม่ว่าจะโทนสีหรือคุณภาพต่างๆความคมของตัวแบบเทียบเท่ากันหมดเลยครับ มาดูเลนส์สุดท้ายกันบ้างนะครับกับ macro นะครับทั้งสี่รุ่นก็ถ่าย macro ได้คมกริบไม่มีปัญหาเลยครับดังนั้นสรุปสำหรับตัวถ่ายภาพนะครับก็คือจริงๆอ่ะจะมีแค่ตัวเดียวนะครับที่มีปัญหาก็จะเป็นตัวการถ่ายแบบ Ultra Wide นะครับแบบเปิดแฟลชนะครับสำหรับตัว Hi-Shield Camera One Piece แล้วก็ Hi-Shield Black Mirror นะครับส่วนที่เหลือนะครับสามารถถ่ายได้เหมือนกับไม่ติดกระจกกันเลนส์ได้แบบไม่มีปัญหานะครับเหมือนกันเลยครับผมและมีอีกเรื่องนะครับที่ลูกค้าหลายคนถามกันเข้ามามากนะครับว่าติดกระจกกันเลนส์เนี่ยมันทำให้เกิด flare เวลาถ่ายย้อนแสงหรือเปล่าอันนี้ทีมงานเลยถ่ายมาให้ดูกันนะครับก็จะเห็นว่าแม้เราจะถ่ายแบบตัว iPhone แบบไม่ติดกระจกกันเลนส์ก็มีโอกาสเกิด flare ได้เหมือนกันอันนั้นมันเกิดมาจากตัวเลนส์ iPhone ไม่ได้เกิดจากการติดกระจกกันเลนส์ครับสำหรับในเรื่องของการติดตั้งนะครับทั้งในแบบเต็มกับแบบแยกชิ้นเนี่ยจริงๆก็ติดเหมือนกันหมดเลยนะครับผมขั้นแรกเอาผ้าไมโครไฟเบอร์เช็ดทำความสะอาดนะครับเอาแอลกอฮอล์มาเช็ดแล้วก็เอาสติกเกอร์มาเก็บฝุ่นให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็ติดเข้าไปคือพวกกระจกกันเลนส์แบบนี้มันจะเป็นบล็อกอยู่แล้วนะครับดังนั้นมันจะติดค่อนข้างง่ายเล็งไม่ยากครับผมอันนี้จะบอกเลยว่าสามารถติดเองได้เลยไม่ต้องห่วงครับติดง่ายครับทีนี้เรามาสรุปกันครับผมก็คือถ้าเกิดคุณอ่ะใช้กระจกกันเลนส์กล้องอยากได้แบบแค่อยากจะใส่เฉยๆอะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสอะไรเยอะนะครับดูแบบเต็มไปก็ได้ราคามันจะค่อนข้างถูกนะครับอย่างของตัว Hi-Shield ตัวนี้ซึ่งจริงๆอ่ะจะมีเลนส์ระยะเดียวที่ไม่ได้แต่ว่ามันแค่ระยะเดียวซึ่งโอกาสใช้มันค่อนข้างน้อยจริงๆในเรื่องความคุ้มค่าเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ได้ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดซีเรียสเรื่องของตัวเลนส์ด้วยนะครับอยากจะได้ทุกระยะแล้วก็ชอบแบบแยกชิ้นที่มันดูสวยกว่าก็ดูแบบแยกชิ้นที่เป็นตัว Temper Glass ก็ได้ราคาจะขยับขึ้นมานิดนึงนะครับอันนี้ก็มีตัวเลือกระหว่างของตัว Hi-Shield กับ Zealot นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับถ้าอยากได้กระจกกันเลนส์กล้องที่แบบทนทานดีสุดนะครับให้ดูเป็นแบบ sapphire นะครับทั้งในเรื่องกันรอยทั้งในเรื่องของการป้องกันการกระแทกอะไรเงี้ยมันจะทำได้ดีมากๆนะครับทั้งของตัว Hi-Shield กับตัว iMOS ครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าคลิปเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่กำลังเลือกซื้อกระจกกันเลนส์กล้องอยู่นะครับยังไงนะครับถ้าอยากจะได้กระจกกันเลนส์กล้องที่ดูในรีวิวนี้นะครับสามารถไปเลือกชมเลือกซื้อได้ที่นี่เลยครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่สองห้าดีกรี ดอท คอม รีวิวชัดคัดของดีสั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ